สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาเลขเด่นคำชะโนดนะคะคำชะโนด งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 เอามาให้ท่าน เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลกันนะคะ เลขเด่นคำชะโนดงวดนี้ เด่น 42 นะคะ ก็มี 49 นะคะ มี 49 40 41 และก็ 29 20 21 เลขเด่นคำชะโนดงวดที่แล้วก็เข้านะคะ เข้า 31 นะคะ เลขเด่นคำชะโนดงวดนี้ เด่น 4 นะคะ เด่น 4 แล้วก็ 2 สำหรับงวดที่แล้วนั้นก็เข้า 31 นะคะ เข้า 31 เดี๋ยวแอดก็จะเอาให้ท่านผู้ชมชม ย้อนหลังนะคะ เลขเด่นคำชะโนดนี้ เข้า เกือบทุกงวดนะคะ เข้าเกือบทุกงวด งวดนี้เด่น 42 นะคะ เด่น 42 ก็มี 49 นะคะ มี 49 40 แล้วก็ 41 ส่วนเด่น 2 นั้นก็มี 29 นะคะ 29 ซึ่งตรงกับเลข 7 เซียนเนาะ 29 ตรงกับเลข 7 เซียน 29 20 แล้วก็ 21 นี่คือเลขเด่นคำชะโนดนะคะ ก็หลายสำนักนะคะที่เด่น 4 นะคะ เด่น 4 แล้วก็เด่น 2 เนาะ มณีนาคราชเด่น 4 นะคะ นี่ 42 49 นะคะ งวดนี้เอามาให้ท่านผู้ชม เอามาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็เพราะว่า เลขคำชะโนดเขาเข้านะคะเขาเข้าก็เลยเอามาให้ชมก่อนเพื่อนนะคะ 4 แฉกมา 7 นะคะ มา 7 มี 74 78 70 แล้วก็ 73 นะคะ เลข 70 งวดที่แล้วก็มาแรงเนาะแต่ว่าออก 04 40 เนาะ ออก 04 นะคะ ถ้ำบาดาลนะคะ มา 6 มา 0มาคู่มา 9 นะคะ มี 98 90 ส่วนเลขพญานาคนั้นมา 79 เลข79กับเลข75นะคะ เลข79กับเลข75เป็นเลขเด่นของติ๊กฮีโร่เนาะ79มา7กับ9มา 100% นะคะ งวดที่แล้ว5กับ3มา 100% งวดนี้7กับ9มา 100% ซึ่งก็ตรงกับโคตรฮิตเนาะเป็นเลขเด่นของโคตรฮิตเนาะ นี่ค่ะ79 97นะคะ ท่านชอบตัวไหนเอ่ย7มาแรงนะคะ7มาแรง เลขเด่นคำชะโนดนะคะ ยามเช้ามา1นะคะมี8191เนาะ เลขพญานาคมา24มา49แล้วก็79สรุปแล้วเลข79มาแรงเนาะ เลขคำชะโนดเลข79มาแรง พบข้ามมา6นะคะเด่น6มี26 06แล้วก็7 79นั้นเป็นเลขพญานาคเนาะ เรามาดูหวยรายวันนะคะ เต็ง1มา641นะคะ641เต็ง1โคตรฮิตมา279แอดก็ชอบ9779นะคะเพราะว่า มา 100% ของติ๊กฮีโร่เนาะ แล้วก็ตรงกับเลขพญานาคด้วยนะคะเลข79นี่ค่ะ แต่ว่าหน้าที่จะเอาไปพิจารณาก็คือเลข ตรงนี้นะคะเลขตรงนี้ นี่ค่ะ79นะคะมี75 76นะคะแล้วก็มี95แล้วก็96ซึ่งเป็นเลขของเลขพญานาคเนาะ น่าจะเอาไปพิจารณาโดยเฉพาะเลข79เนาะ7กับ9มา 100% นะคะ7กับ9มา 100% 7กับ9มา 100% แต่ว่าเลข หน้าปกนะคะเลขหน้าปกเดี๋ยวแอดเอาเลขหน้าปกให้ชมนะคะ เลขหน้าปก ของ บางสำนักก็มา 76 นะคะ บางสำนักก็มา 76 บางสำนักก็มา 79 นะคะ เลข 76 เดี๋ยวแอดเอาให้ชม เดี๋ยวแทรกเข้าไปหน่อยนึงเนาะ แต่ว่าเด่นมากที่สุดก็คือเลข 79 นะคะ ก็มาหลายสำนักเนาะ แต่ว่าแอดก็จะแทรกเลข 76 ให้ชมนะคะ นี่ค่ะ เด่นล่าง 7 นะคะ มี 7 รอง 6 นะคะนี่ แล้วก็มีเลข 79 ด้วยนะคะนี่ ก็มาหลายสำนักเนาะ เลข 79 เนาะ ท่านจะชอบหรือไม่ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไป เลขเด่นคำชะโนดงวดนี้ เด่น 7 เด่น 9 นะคะ เด่น 7 เด่น 9 แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เข้าบ่อยเข้าประจำนะคะ นี่ค่ะ ก็มี 49 นะคะ 40 41 42 แล้วก็ 29 20 อันนี้คือเลขบนนะคะ แล้วก็ 21 ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สรุปแล้วเลขเด่นคำชะโนดก็คือเลขเด่นมากที่สุดก็คือเลข 79 นะคะ นี่ค่ะ เลข 7 กับเลข 9 ก็มี 75 นะคะ 76 ถ้ามา 9 ก็มา 95 96 แล้วก็ 97 ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ นะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตาม ก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ